ท่าค้อท่าปลา ท่าค้อท่าปลา ริมฝั่งโขงนครพนม สวนคะน้าสวนกะหล่ำ กะหล่ำปลี
โอ้ ถ้ากันหน้านี่มันคือคักเลย มันจะหนึ่งแกวะ
โอ้บ่ยากเลยครับ
บ่โอ้คักคะเด
ฝั่งนี้นี่กะหล่ำนี่
คณะเพียงกะหลับ
กะลำ
บ่ตัวสูงเด้
คะน้าคะเนโอ้ยปันกูบ่จักหลายอีนี่
ตัวสูงคณะ
โอ้ยพวกนี้เนี่ยพ่อกำลังสิลง
กูก็
YouTube ฮะ
เด้
บอก
คะน้า อันนั้นก็
มาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิกรา สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกรา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิกรา มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจขณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธัง
จอมันคือมืดจังซี่ซะท่านพระครู
เออ
ถ่ายไปมันจอมันเลยสิดับ
เออ มันจะประหยัดไฟ
โอ้ไปตั้งมันบอก
เออ เดาเอาโลดเลยบัดนี้
โอ้เดาเอาเร็วเลย
อันนี้มันนุ่มตลอดมันเปลืองแบตเด้
บอกผมรอเอ้ามันเป็นหยัง
นี่ของการเดาเนาะ
มีให้เดาอีก
เดาแล้วบัดนี้ เอาไม้มาบัดนี้
ผมนึกว่ามันดับ
อ่ารับพอเด้อบัดนี้ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ ปิวัตนาสีริสเนจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ วัน
มน เรียบร้อยแล้วบ่มนเพิ่นละแม่ เรียบร้อยแล้วบ่ เรียบร้อยแล้วบ่ทั้งฝ่ายอาหารนั่นมนเพิ่นเลย โอ้ดับไวของผมก็คือบ่มีอันตั้งให้ดับจ้ะ
ฮะ
ของผมบ่มีเด้
จักแล้ว
ของท่าน
อันเป็นมานี่นี่ผมบ่ตั้งให้บ่
ฮะ บ่แล้วผมก็
มันหุ่งตลอดบ่
เออ
อืม จ่ายเลยนี่จ่ายอยู่เทิง
<laughs>
นั่ง
ฉลองก่อนปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่า <laughs> เนาะท่านพระครูส่งท้ายปีเก่า
อืม
ลงในเด้อ YouTube ฮะ ลงในเด้อ
เจ้าเนี่ยเอาเนี่ยมันให้ท่านพระครู
ท่านพระครูครับ อันของของผม
เอาวางไว้นั่นก่อน
บ่แล้วนี่ไฟ บ่พากันต้มไปถ่า
เปิดแล้วเปิดแล้วมันฮ้อนไว้อยู่ดอกครับ ฮ้อนไว้อยู่ สิดับ
เศร้าละไข่
เศร้าละเมียเอายาให้กินเลยเศร้า
คุยกันอยู่กันไม่ลืม
เออเมียเอายาให้กินในสิ้นไสลับเหรอเศร้า
โอ้ได้กิน
<laughs> เออ อ๋อนึกว่าได้บ่ได้คือเก่า
ดังเขียวนะของไผของในวิทย์บอก ถามอยู่นี่ถามในวิทย์ดังเขียว.